สวัสดีครับ บันทึกลับสามก๊กนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาสุ่มแม่ทัพเทพจำกัดเวลานะครับ ก็ตู้นี้ก็เป็นตู้ที่มีเข้ามาห้าตัวนะ ก็ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่ดองตั๋วไว้สุ่มโดยเฉพาะนะครับเพราะงั้นคลิปนี้ก็จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด สี่ร้อย ป้ายนะครับ และผมจะกดตอนนี้เลยไม่ไปกดนาทีสุดท้ายเพื่อเอาอันดับนะครับ แต่จะปล่อยให้สายเติมเขากดเอาอันดับหนึ่งไปนะครับเพราะว่า ไอ ดี นี้ผมไม่ได้เล่นนะ เอาไว้สุ่มป้ายอย่างเดียวเพราะงั้นอันดับก็ให้คนอื่นไปดีกว่านะครับอ่ะเรางั้นเรามาเริ่มกันเลย ชุดแรกไปเลยนะ ปัง โอ้โห เศษออกน้อยมากเลยนะ โอ้โห นี่การันตีสามเศษแปลว่าได้แค่ชิ้นเดียวเองนะ ปัง ชุดที่สอง อือหือเกลือจัง ได้สองชิ้น ปัง ปุ๊บ โอ้โห ไม่ได้เลยนอกจากเศษการันตีนะ สุดยอด ไป ครั้งที่สี่ โอ้ ได้สอง ได้สอง เอา ไป เอา อ่ะ โอเค โอ้โห ได้น้อยอยู่นะนะ เนี่ย อ่า ไป ต่อดีกว่านะ ครั้งที่หก ปัง อือหือ ได้หนึ่งเศษ หนึ่งเศษ ได้น้อยจุง อ่า ไอ้ยา ได้สี่เศษ นอกจากเศษการันตีนะ ปับ แปดครั้ง ยังไม่มาเลยสักตัวนะ ตอนนี้ โอ้ ได้น้อยอยู่นะ ถือว่าได้สองเศษเองนะเนี่ย ไอ้ยา เป็นตัวไม่มาเลยนะ อียา ครั้งที่สิบ โอ้โห เฮ้ย รอบนี้ถือว่าได้โอเคอยู่นะ ได้เป็นกล่องอะเยอะ แต่ว่าได้หนึ่งเศษ หนึ่งเศษ หนึ่งเศษตั้งนั้นเลย อ่า เฮ้ย เดี๋ยว ขอหยุด ทำใจก่อนนะ เออ หมดไปหนึ่งร้อยป้าย ได้ ได้น้อยนะ ได้น้อยจุงเลย ได้เศษไม่เท่าไหร่เองนะ ปัง โอ้โห ได้สองเศษ อ่ะ ไปต่อ โอ้จะได้สัก ชุดหนึ่งไหมเนี่ย อื้อหือ ป๊าบ อียา สักทีหนึ่งดิปึ้ง โอ้โหสองเศษหนึ่งเศษอ่ะเดี๋ยวขอออกไปสูดอากาศหายใจนิดนึงนะ นะ เออได้น้อยนะ ทำยังไงเนี่ย ร้อยห้าสิบป้าย เป็นตัวยังไม่มาเลยนะครับ ได้เป็นกล่องยังไม่มาเลยนะ จัดไปแล้วร้อยห้าสิบป้าย อือหืออีกสองร้อยห้าสิบป้ายจะได้เป็นตัวไหม มาไป โอ้โห ได้อีกห้าเศษ ป้าบ โอเค ได้อีกสามเศษไม่นับการันตีนะ โอ้ ได้อีกสี่เศษป้าบ โอ้ ปักหมดไปแล้วสองร้อยนะสองร้อยป้ายเป็นตัวยังไม่มาเลย อ่ะ อือหือขอสูดหายใจอีกสักรอบนึงก่อนนะ ออกมาสูดหายใจก่อนนะอยู่ในนั้นมันอึดอัดหายใจไม่ออกนะ อ่ะ สองร้อยป้าย ได้แต่เศษ อือหือ จะมีเป็นตัวมาให้ไหม ปับ อ่าฮะ รอบนี้ออกถือว่าโอเคอยู่นะ ปัก อือหือออกน้อยอ่ะ หนึ่งกล่องหนึ่งกล่อง ได้สูง ถ้าไม่ตัวเป็นตัวการันตีนี้ได้สูงสุดแค่สองสองเศษเองนะ ได้สูงสุดแค่สองเศษเอง ปัง สองร้อยห้าสิบ อุ้ยเศษเดียวอือหือ เออ วะ โอ้ยังโอเค นะ โอ้ อือหือ สองเศษหนึ่งเศษหนึ่งเศษ จะยากไปไหนจะยากเบอร์ไหนเนี่ย อือหือ ปาก อุ้ย นะ สองสองสองอันนี้ถือว่าเรทดีนะเจ็ดเศษเนี่ย ปับ สามร้อยป้ายเรียบร้อยนะ หมดไปแล้วสามร้อยป้ายมีได้สี่เศษ โอ้โห ไม่อยากกดต่อเลยนะขนาดดองป้ายไว้ ทำคลิปอย่างเดียวนะเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวนะ แต่ยังใจแป้วเลยนะไม่ออกเลยนะ โอ้ สามร้อยป้าย ไม่มาเป็นตัวเลยแล้วคนอื่นเขามาเป็นตัวกันเนี่ย ไม่ถึงสามร้อยป้ายนะ ไม่ถึงสองร้อยป้ายด้วย ที่คนที่ได้เนี่ย แต่ผมนี่สามร้อยป้ายแล้วนะ ตัวนี้ เกลือจัด เกลืออย่างเค็มอะรอบนี้ โอ้เศษสองตัว ป๊าบ อ่ะ เรียบร้อยนะ สอง สอง หนึ่ง อ่ะ เศษสาม ได้ห้าเศษนะรอบนี้ ป๊าบ อืม ได้อีกสามเศษนะ โอ้โห ป๊าบ เรียบร้อยนะ อีกสอง สี่ หก หกเศษนะ ปาก สามร้อยห้าสิบเศษ สามร้อยห้าสิบป้ายเรียบร้อยนะ อุ้ย รอบนี้ได้ดีอ่ะ เฮ้ย รอบนี้แจ่มอยู่นะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง ได้มาสิบสองเศษนะ ถือว่าเยอะสุดแล้วเนี่ย ถ้าได้แบบนี้ตลอดก็ดีดิ แต่ถ้าจะให้ดีนะ ต้องมาเป็นกล่อง เป็นตัวนะ อีกห้าสิบป้ายเองนะ ไม่เหลือแล้วนะ นะ ตอนนี้ฝนตกนะครับ ก็จะมีเสียงฝนนิดหน่อยนะ โอเค ลุยต่อดีกว่านะ ฝนตกมาล้างเกลือแล้ว โอ้โห ได้สี่ ไป ลุยต่อ โอ้ย อ่า ปาก หืม คนในเซิร์ฟน่าจะแบบ กดยังไงของมารวะ สี่ร้อยป้ายไม่ได้ ไม่ได้ตัวทองเลยสักตัวนะ โอ้โหเล็กยี่สิบป้าย อ่ะ อือหือ สุดอลังการงานเวอร์เลยนะ จริงไหมเนี่ย จริงใช่ไหม มันคือความจริงใช่ไหมครับ สี่ร้อยป้าย <laughs> สี่ร้อยป้ายนะครับ เรียบร้อยนะ สี่ร้อยป้าย สี่ร้อยป้ายของผม โอ้โห ไม่ได้เป็นตัวเลยนะ นะครับ สี่ร้อยป้าย ได้แต่เศษล้วนๆ นะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูดีกว่านะว่าได้เศษทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ อ่ะ นี่นะครับ ก็มาดูกันนะ ฟุบ ได้ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ เศษนะครับ โอ้ ว้าว สี่ร้อยป้ายได้ สองร้อยเจ็ดสิบ เศษ เกือบครึ่งหนึ่งนะ ของป้ายที่ใช้ไปนะ นี่ถ้าไม่มีการันตีสามป้ายนี้ก็ยุ่งเหมือนกันนะ อ่ะ จิวยี่ก่อนเลยนะ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ ตัว กับอีกสามสิบตัวก็จะได้หนึ่งดาว ใช่ไหม หกสิบตัว ได้สองดาวใช่ไหม อ่ะกดมาสองร้อยสิบก่อนแล้วกันนะปัง สองร้อยสิบดาวนะ สองร้อยสิบเศษอ่ะกดรวมตัวก่อนเลยแม่ทัพทอง
คุ้มกันง่อก๊ก ปกป้องเสี่ยวเกี้ยว
อ่าเรียบร้อยนะครับ ปึ้ง
แสงไฟเจิดจ้านั้นก็คือความตั้งใจของง่อก๊กของข้า
ชิง จิวยี่แม่ทัพทองนะ ไหนอัพดาวได้อีกไหมอ่า เพิ่มดาวปึ้ง
คุ้มกันง่อก๊ก ปกป้องเสี่ยวเกี้ยว
อ่าชึบ สองดาวนะครับ
ชายชาติทหารออกสู่โลกสร้างผลงาน ผลงานสร้างชื่อปลอบปวงชน
อ่า โอเค เหลืออีกหนึ่งร้อยดาวจะได้ไหม เอ้ยหนึ่งร้อยเศษ จะเพิ่มได้อีกหนึ่งดาวไม่ถึงนะ หกสิบเองนะ อ่ะก็ได้สองดาวมาใช้นะครับ สำหรับจิวยี่นะ เออ
ยอดคนถือกระบี่ยาวสามฟุตสร้างผลงานใหญ่
อ๋อใช่ใช่ใช่ตอนนี้มีกิจกรรมนะครับ
เรื่องปืนก็ต้องปกป้องลูกหลานตังตังของเรา
กิจกรรม อ่า
การต่อสู้คือครูที่ดีที่สุดของข้า
สุ่มแม่ทัพทองนะแล้วได้เศษเพิ่มนะครับ ลืมไปเลยนะครับว่ามีกิจกรรมนี้อยู่นะ แม่ทัพทองจำกัดเวลานะ ได้อีก ร้อย เก้าสิบเศษ อายา เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ เอ่อตัวนี้ใช่ไหม ร้อยเก้าสิบเศษนะ อือหือ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ อีกร้อยเศษใช่ไหม อยู่ไหนแล้วล่ะจิวยี่ อ่านี่นะ ร้อยเศษ ก็อีกสี่สิบเศษ อ่าร้อยเศษนะครับ ปัง พับ ปึ้ง
ชายชาติทหารออกสู่โลกสร้างผลงาน
ได้สามดาวนะ
ผลงานสร้างชื่อปลอบปวงชน
อ่า โอ้ร้อยสี่สิบเศษ โอ้ยพอดีเลยนะร้อยสี่สิบเศษ อ่า โอ้ว้าว ไป อ่า
ชายชาติทหารออกสู่โลกสร้างผลงาน
โอ้โหเรียบร้อยนะครับ
ผลงานสร้างชื่อ ปลอบปวงชน
อ่า ได้สี่ดาวนะครับจิวยี่ อ่า นะครับ ก็
ดวงยาวของข้ากำลังกระหายเลือด
โอเคเดี๋ยวค่อยเลือกแทนยังไงตัวนี้ก็คง ได้จิวยี่สี่ดาวนะครับ อ่า ถือว่าเฟลอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สุ่ม สี่ร้อยป้าย ไม่ได้เป็นตัวมาเลยนะครับ แต่ขนาดว่าไม่ได้เป็นตัวมานะ ก็มีกิจกรรมมา support อยู่นะครับได้อีกมาหนึ่งร้อยเก้าสิบเศษ บวกกับที่ได้เป็นเศษมาอีกนะ ก็ได้จิวยี่ สี่ดาวนะครับ ถ้าใครมี ตั๋วอยู่ในมือก็ ลองเอามาลุ้นดวงดูนะครับ คงจะไม่มีใครเกลือเท่าผมละมั้งสี่ร้อยป้ายนะ อ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ